สวัสดีค่ะ วันนี้เราชาวออมสินเดินทางมาถึงภาคใต้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นในการประชาสัมพันธ์โครงการออมสินสุดยอดแนวคิดธุรกิจวิถีไทย โครงการดีๆจากธนาคารออมสินให้กับน้องๆ นักเรียนนักศึกษาในภาคใต้ ให้ได้รับข้อมูลโครงการประกวดแบบใกล้ชิด บรรยากาศในงานในแต่ละที่ที่เราเดินทางไปเต็มไปด้วยความสนุกสนาน มีน้องๆนักเรียนนักศึกษาให้ความสนใจเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนมาก หลายคนมีความฝันที่จะต่อยอดธุรกิจในท้องถิ่นของตนเองให้มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นทำให้การประชาสัมพันธ์โครงการประกวดในครั้งนี้ ได้รับความสนใจจากน้องๆที่ภาคใต้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว
เป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้พวกเราเข้ามาแสดงความสามารถค่ะ
ได้ต่อโอกาสตัวเองในการเป็นผู้ประกอบการหน้าใหม่
ให้พวกเราได้เสนอแนวคิดเกี่ยวกับธุรกิจเพื่อสร้างอนาคตที่ดีของพวกเราครับ
นำไปใช้ต่อยอดในชีวิตประจำวันหรือว่าอนาคตข้างหน้าได้ค่ะ
เปิดโอกาสให้กับคนรุ่นใหม่นะคะ ได้สร้างสรรค์ธุรกิจใหม่ๆขึ้นมาค่ะ
ออมสินสุดยอด
วิถีไทย คนใต้ก็ฮิตได้ เฮ้
ต่อไปจะเป็นบรรยากาศที่ใดชาวออมสินจะเก็บมาฝากนะคะ ติดตามได้ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ